จึ๊บโอเค <laughs> โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเคคุงนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับกับการเล่น Roblox นะครับเราก็มาทำการเล่น กันอีกครั้งหนึ่งฮะตอนนี้ฮะเรามาอยู่ใน map Tower of Misery นะฮะผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป map ไว้ให้นะตรงนี้นะโอเคตรงนี้แล้วกันอ่านดิตรงนี้ตรงนี้แล้วกันโอเคนะ <laughs> โอเค ไปกันเลยครับทุกคน เราจะต้องทำตามไปตรงนี้เหรอเดี๋ยวเราฮึบ ฮึบ มันก็ไม่ยากนะทุกคน เฮ้ยว่าแต่เขาขึ้นไงวะอึ๊บชุบ เฮ้ย มียากกว่านี้ไหมถามจริง เฮ้ยอะ โชเดะโชเดะ โชโชวิ่งแบบไม่หยุดครับนี่ เป็นไงผมเท่เอ้ย เมื่อกี้มองไม่เห็น <laughs> เอาใหม่ โอเค มา เหลือเวลาอีก30วินะครับทุกคน คือผมเข้ามามันก็จะหมดเวลาแล้วอะ ฮึบกระโดดปุ๊บนี่กระโดดแบบเทพเป็นไงทุกคน ไม่มีใครทำได้ผมบอกเลยมีผมคนเดียวฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบเป็นไง ฮึบ ฮึบฮึบมันง่ายอะ คือแบบง่ายแบบหลับตาเล่นอะจริง พูดเลยหลับตาเล่นอยู่ เฮ้ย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 เอ้า นี่ขึ้นไงวะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรให้เกาะอะขึ้นไงอะ เอ้า เดี๋ยวก่อน อ้าวเวน โอเคเอาใหม่ เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้น่าจะบั๊กครับเมื่อกี้แบบน่าจะบั๊กไปลุย ขึ้นไปครับทุกคน เฮ้ย เอ้าอ๋อโดนหลอกครับทุกคน โอ้ด่านนี้อย่างง่ายผมบอกเลย ง่ายแบบเหมือนแบบปอกกล้วยเข้าปากอะทุกคน มียากกว่านี้ไหมฟึบ โอเคฟับ อ้าวเฮ้ยอ๋อมันต้องเหยียบสีฟ้าเหรอ เดี๋ยวหรือว่าเหยียบอะไรก็ได้ เหยียบอะไรก็ได้ดีโอ้ ก็มาดิครับ ง่ายอะไรขนาดนั้นก็มาดิครับ ก็มาดิครับ จือ อะดือโจะโจะโจะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อนี่ไง โอ้ อุ้ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคนมัน map มัน bug map มัน bug ฟึบ เอ้า เฮ้ย ผมกระโดดแล้วนะ แสดงว่า map มัน bug จริงๆอ่ะฟึบอุ้ย <laughs> แม่ง <laughs> อะไรวะ เฮ้ย เอาใหม่หนึ่งสองสาม เฮ้ยจือฮึบนี่ ฮึบเอาใหม่ฟูดูความเร็วแสงฟู เอ้ยนี่มันคนนะไม่ใช่รถแหมทำเสียงสรถเชียร์ อ๊บ ฮึบ เป็นไง ก็มันง่ายครับ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย กระตุก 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 โอ้ย กระตุก เกือบแล้ว เกือบแล้วครับผม ไป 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 เอาทางไหน ทางนู้นเหรอ ไป เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ อะไรอะ เมื่อกี้ผมมองไม่ค่อยชัดครับทุกคน ไป เอาใหม่ เอ้ย ตรงนี้ง่ายครับ ตรงนี้ง่าย แบบง่ายสุดๆอะ จริง ไม่เคยเล่นอะไรง่ายขนาดนี้เลยทุกคน ก็มาดิครับ ชึบ ไปทุกคนเร็ว ไปด้วยคน อย่าหาทำนะครับทุกคน เราต้องรู้จักใจเย็นๆนะ <laughs> ผมว่าไม่ได้ไปไหนหรอกจริงๆ อยู่แต่ตรงนี้แหละ ไปรอบ ฮึบ อุ้ย กระ โห เอาใหม่ มา ตอนนี้เราจะตั้งใจครับ เราจะตั้งใจเล่น ทำไมมันต้องเหยียบสีนั้นนะ มันเหยียบสีธรรมดาไม่ได้เหรอ เป็นไง เป็นไง ฮึบ ฮึบ กระตุก กระตุก ฮึบ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย กระตุก ฮึบ ชึบ ฮึบ ชึบ ฮึบ อ๋อ เมื่อกี้เขาทำไงนะ เดี๋ยวสุด เมื่อกี้เขาทำไงอะ เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้ผมเห็นเขาก็โดดไปตรงนั้นอะ แล้วหายไปเลย อ๋อ นั่นไงทุกคน แล้วเขาไปทางไหนอะ เอามาเลย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย หาย เดี๋ยว อ๋อ นี่เหรอ โอเค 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 เฮ้ย มันง่ายอย่างนี้นี่เอง ฮึบ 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 ชึบ โอ้โห คนมันเทพอะ ตรงนี้อย่างง่ายเลย ฟึบ นี่ ฮึบ เฮ้ย ชึบ โชว์ เฮ้ย กระตุก เฮ้ย กระตุก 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 แม่งเบื่อโทรศัพท์ตัวเอง เฮ้ย เกือบแล้ว เฮ้ย อ้าว ผิดทาง อ้า โอเคครับ แค่นี้แหละ ช่างแม่ง <laughs> ไม่เล่นแล้ว